ชลประทานนะครับก็มีการประชุมเกี่ยวกับเรื่องเตรียมความพร้อมในการป้องกันอุทกภัยนะครับ ก็ทางกรมอุตุนะครับก็ได้มีการ แจ้งในที่ประชุมนะครับว่าวันที่ 9 ที่ 10 เนี่ยทางเพชรบุรีก็อาจจะมีปริมาณน้ำสะสมเฉลี่ยนะครับก็ประมาณถึงอาจจะถึงได้100 มิลนะครับ ก็ทั้งนี้เขาก็เลยแจ้งให้มีการระมัดระวังแล้วก็ให้มีการดำเนินการตาม 13 มาตรการนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรกำจัดสิ่งกีดขวางนะครับรวมถึง ก็คือเขาเรียกอะไรล่ะ ติดตั้งเครื่องไฮโดรโฟนะครับแล้วก็ปั๊มต่างๆที่จะเร่งระบายน้ำลงสู่ทะเลนะครับก็ขอ ให้ประชาชนนะครับในพื้นที่ จังหวัดเพชรบุรีก็เฝ้าติดตามสถานการณ์จากกรมอุตุด้วยนะครับก็จะทำให้เราสามารถป้องกันอะไรต่างๆได้ง่ายขึ้นครับผมขอบคุณครับไหนที่ตรงแม่น้ำเพชรที่มันลงยากๆยังไงก็ถ้ามีตรงไหนก็แจ้งได้เลยนะครับ ทางเราก็จะได้ช่วยจัดสรรรีบดำเนินการลงไป บางจุดที่มันสำคัญสำคัญลงไปก่อนนะครับแต่จะ standby อยู่ตลอด
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ในพื้นที่ ตรงนี้ก็เป็นจุดหมายนะครับหมายที่เราจะต้องที่ท่านได้มาเมื่อวันที่ 23 กันยายนนะครับตอนนี้เราก็ได้ติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำตรงนี้มีเครื่องผลักดันน้ำแล้วนะครับตอนนี้เครื่องสูบน้ำทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด 11 จุดครับ 11 เครื่องเราดำเนินการติดตั้ง ที่จุดที่เคยมีปัญหาท่วมทับซากเราเตรียมพร้อมที่จะสูบได้ทันทีครับ หลังจากนั้นและกรมชลประทานก็ได้เร่งรัดให้ติดตั้ง submerse ที่คลองระบายในที่ 9 ที่ท่านไปดูเมื่อสักครู่นะครับก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือระบบของไฟฟ้ากำลังประสานการไฟฟ้าเพื่อมาติดตั้งระบบเชื่อมไฟฟ้าเพื่อให้ใช้งานได้ครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการประสานครับ ส่วนเครื่องสูบน้ำอีกตัวหนึ่งที่ D18 กับ D26 ที่ท่านไปดูเมื่อเช้าก็เป็นลักษณะไฮโดรโฟที่เพิ่มเติมอีก2จุดครับ ตอนนี้มาตรการการติดตั้งในตัวเมืองเพชรบุรีเนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของเรา standby เครื่องสูบน้ำไว้อีก4เครื่องให้กับท่านนายกถ้าเกิดกรณี
เทศบาลเมืองนะ
เทศบาลเมืองฮะท่านมีเครื่องสูบน้ำของผู้ใหญ่ตั้นอยู่แล้วที่ว่าความเร็ว
อ๋อเครื่องความเร็วสูง
ใช่ครับตอนนี้เราก็เลย standby ให้ท่านไว้4เครื่องครับ ความพร้อมเครื่องจักรเครื่องมือตามที่พระท่านรัฐมนตรี กระทรวงเกษตรท่านดร.เฉลิมชัยได้มอบหมายภารกิจให้กับชลประทานจังหวัดกับโครงการส่งน้ำในพื้นที่เนี่ยเราพร้อมที่จะปฏิบัติตามนโยบายครับผม
ขอบคุณมาก
อันนี้ก็เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่เราพร้อมที่จะ ผลักดันน้ำครับตอนนี้น้ำทะเลขึ้น นี่ฮะ น้ำทะเลหนุนอยู่ครับก็เลยทำให้ มีขยะมากอง
ตังค์เยอะไว้ลูกเดียว
อันนี้
มีเรื่องหนึ่งที่จะฝากท่านนิดหนึ่งคือเรื่องของเครื่องแบบ submerse 3Q10 ตัวที่ว่าที่อยู่ที่ D9 นะครับ ตอนนี้มันต้องใช้กระแสไฟฟ้า
ก็ต้องใช้เครื่องอุปกรณ์ทั้งหมดต้องระดมเพิ่มเติมครับ ตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วครับ ผอคกครับเรามี standby มาเพิ่มได้ทันทีไหมเครื่องสูบน้ำกับ อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วครับท่าน26เครื่องที่เอามาเมื่อวันนั้นพร้อม จะเพิ่มเติมกรณีที่มีน้ำหลาก 26 เครื่อง 26 เครื่อง 10 11
ทางกรมชลประทานนะครับ นอกจากเครื่องไม้เครื่องมือที่เราเตรียมมาไว้ในการ
อืม
รับน้ำหลากนะครับ ที่จะมาถึงในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับ
อืม
ไปจนถึงต้นเดือนพฤศจิกานอกจากคลองส่งน้ำนะครับ ทั้ง 3 สายที่เรามีอยู่ 4 สายนะครับ 4 สายหลักที่มีอยู่ และมีคลอง
อืม
D9 อีกสายหนึ่งซึ่งเราจะใช้เป็นเส้นที่เป็นตัวตัดน้ำหลากออกทะเลนะครับในอัตรา 100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้ว เรามีการเตรียมการนอกเหนือจากการอุปกรณ์ที่มีอยู่แล้วก็คือการกำจัดผักตบชวาในเส้นทางน้ำต่างๆ
อืม
ซึ่งเรากำหนดไปทั้งหมด 19 สายนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากทางสำนักชลประทานที่ 14 เอาเครื่องจักรเครื่องมือเข้ามาลอกในส่วนของ พวกผักตบชวาที่อยู่ตามสายคลอง ไม่ว่าจะเป็นคลองส่งคลองระบายทั้งหมดเลยนะครับ 19 สาย
อืม
ซึ่งคาดว่าประมาณกลางเดือนตุลานี้จะแล้วเสร็จนะฮะในส่วนของการลอกผักตบชวา ตอนนี้มีการเตรียมการอีกส่วนหนึ่งที่ท่านรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยได้มีความเป็นห่วงว่ากรณีที่มีน้ำหลากเข้าไปในระบบต่างๆ ที่เราเตรียมเอาไว้แล้วเนี่ยเราจะมีการเร่งกระแสน้ำที่อยู่ทางด้านท้ายเพื่อจะออกทะเลนะครับตามจุดต่างๆ
อืม อืม
ท่านก็เลยเป็นห่วงว่า จะออกไปได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ท่านก็เลยให้ไปติดตั้งเครื่องตามจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็น คลองสาย 1 สาย 2นะครับสาย 3นะครับ
อืม
แล้วก็คลอง D9
ดีเก้าอืม
D18 นะครับ D26 จุดนี้คือจุดที่เราอยู่คือ D26 นะฮะแล้วก็คลองตาแฟงคลองบางลำพู แล้วก็วัดเขาตะเคราอันนี้เป็นเครื่องผลักดันน้ำ
อืม
จุดต่างๆแล้วมีมัสยิดตรงนี้ด้วยที่บ้านกลุ่มนะครับ ตรงบริเวณบ้านกลุ่ม ซึ่งจุดพวกนี้ติดตั้งไว้เกือบจะเสร็จหมดแล้วใกล้จะแล้วเสร็จหมดแล้วพร้อมที่จะรับน้ำหลากแล้ว ก็จะมีบางส่วนที่ D9 เนี่ยเรารอเครื่อง กำเนิดไฟฟ้ามาติดตั้ง
อืม
เพื่อจะเป็น ตัวมันเป็นตัว submerse pump ที่จะต้องใช้กระแสไฟฟ้าค่อนข้างแรงนะครับ
อืม
ตัวนี้จะมีความแรงเพื่อจะเร่งกระแสน้ำบริเวณปลายคลอง D9 ที่100 คิวเนี่ยให้ลงทะเลให้เร็วที่สุดนะฮะ
อืม
จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ท่านรัฐมนตรีเป็นห่วงนะครับกรณีที่น้ำหลากมาตรงอยู่ในพื้นที่มากๆ
อืม
เราก็จะเร่งบริเวณนี้ออกไปให้เร็วที่สุด ก็จะทำให้เครื่องไม้เครื่องมือของเราที่มีอยู่เนี่ยใช้ได้เต็มประสิทธิภาพครับ
ตอนนี้ก็ ขุดลอกอะไรก็ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว พร้อมรับมือ แต่ถ้าเจอพวกเรดบอมก็ลำบากหน่อย แต่ว่ามีเครื่องสูบ
ระดมเพิ่มมา
ใช่ไหมระดมเครื่องสูบ ก็เพื่อสร้างความเชื่อมั่นนะครับ ในการที่จะรับมือกับภาวะ น้ำท่วมอันอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วง เวลาที่เสี่ยงของจังหวัดเพชรบุรีก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคมไปถึงกลางเดือนพฤศจิกายน เพราะในช่วง 2 เดือนกว่าที่ผ่านมาเนี่ยจึงได้ร่วมมือกับทางจังหวัดนะครับหน่วยงานของชลประทานและหน่วยงานอื่นๆทั้งท้องถิ่นด้วยเนี่ย ก็ระดมความร่วมมือกัน โดยที่ ขณะนี้เนี่ยเราสามารถที่จะลอกคลองต่างๆได้ ซึ่งมีทั้งหมด 19 สายด้วยกันนะครับทั้งสายเล็กสายใหญ่สายธรรมชาติสายชลประทานเนี่ย ก็ภายใน กลางเดือนนี้ก็จะแล้วเสร็จทั้ง 19 คลอง อันนี้ก็ได้การสนับสนุนจากกรมชลประทานนะครับทั้งโครงการ ส่งน้ำบำรุงรักษาก็ดี โครงการชลประทานจังหวัดก็ดีสำนักงาน ชลประทานที่ 14 ก็ดีและสำนักงานเครื่องจักรกล ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้ บริหารจัดการในเรื่องของการ พร่องน้ำเพื่อรับมือนะครับล่าสุด เช้าวันนี้ก็ได้ไปตรวจสภาพของ อ่างเก็บน้ำแก่งกระจาน ซึ่งก็มีปริมาณความจุ 710 ล้านคิว ขณะนี้ก็มีอยู่ที่ 456 ล้านคิว คิดเป็นประมาณ 64% อันนี้ก็เตรียมพร้อมสำหรับ น้ำที่จะลงมาในช่วงจากนี้ไปนะครับ ส่วนทาง อ่างเก็บน้ำแม่ประจันซึ่งมีความจุ 12 ล้านคิวเนี่ย ก็ มีปริมาณน้ำอยู่ที่ประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนห้วยผากเนี่ยมีความจุ 25 ล้านคิวก็มีปริมาณน้ำประมาณ 50% เพราะฉะนั้น ในการบริหารต้นน้ำเนี่ยเราคิดว่า ถ้า ไปเป็นปกตินะ มีฝนมีมรสุมเข้าบ้างเนี่ย การบริหารต้นน้ำของเราน่าจะรับมือได้ ทีนี้ก็มาดูในเรื่องของปลายน้ำ ก็เห็นว่าแม้จะได้มีการ ขุดลอก วัชพืชออกนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เกิดฝนตกในพื้นที่ ไม่ได้ตกเหนืออ่างเก็บน้ำหรือต้นน้ำของเราเนี่ย จะมี ลักษณะของน้ำหลาก นะฮะแล้วก็น้ำ ที่จะ ตกขังอยู่ รวมทั้งคลองต่างๆก็จะ จำเป็นจะต้องมีการเร่งน้ำดันออกทะเล จึงได้มีการติดตั้ง เครื่องดันน้ำ ทั้งไฮโดรฟอยล์แล้วก็เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่นะครับ เพื่อเร่งน้ำออกทะเลให้เร็วที่สุดโดยมีประตูระบายน้ำในการบริหารจัดการในยามน้ำขึ้นน้ำลง ทั้งหมดนี้ก็เป็นตามนโยบายท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับแล้วเราก็ทำงาน บูรณาการเชิงรุกล่วงหน้า มาเป็นเวลา2 เดือนเศษแล้วนะครับ ก็มีความมั่นใจในระดับหนึ่งว่าเราพร้อมที่จะรับมือ และเพื่อให้เกิดความมั่นใจมากกว่านั้นก็คือการที่ทางชลประทานได้มีการนำเครื่องจักรกล เข้ามา ติดตั้งประจำไว้ในจุดต่างๆซึ่งเป็นจุดเสี่ยงนะครับขณะนี้ก็เกือบ 100% แล้ว ก็ถือได้ว่าเป็นการเตรียมพร้อมที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วก็เป็นการทำงาน เชิงรุกล่วงหน้าตามแนวทางเพชรบุรีโมเดลนะครับ ซึ่งก็ได้ทางจังหวัดนะครับ ช่วยในการสนับสนุนทำงานร่วมกันแล้วก็การไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคซึ่งมาช่วยในเรื่องของระบบไฟ ตลอดจนองค์กรปกครองท้องถิ่นอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะก็เป็นการทำงานบูรณาการกัน
ค่ะ ได้สร้างการรับรู้ให้กับชาวบ้านที่เป็นจุดเสี่ยง โดยเฉพาะที่มีพื้นที่อาจจะท่วมซ้ำซาก หรือว่าเฝ้าระวังพี่น้องประชาชนริมน้ำยังไงบ้างคะ
ก็เป็น ข้อสั่งการของท่านรัฐมนตรีนะครับที่ให้ หน่วยงานชลประทานทุกจังหวัด โดยเฉพาะเพชรบุรีนั้นได้มีการ สร้างการรับรู้แล้วก็มีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ ให้เตรียมรับสถานการณ์ อันนี้เราได้ทำงานกันอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้อาศัยสื่อมวลชน ที่ได้ช่วยกันกระจายข่าวออกไปนะครับ
มีคำถามไหมคะ เรื่องสถานการณ์น้ำ ไม่มีจบนะคะ